สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับผู้ที่จะเจริญมโนมยิทธิ ถอดจิตถอดกายทิพย์ออกจากกายหยาบ แล้วนำเอากายทิพย์นั้นไปเจริญอภิญญาสมาบัติต่อไป ท่านจะต้องมีความเชื่อก่อนว่ากายมีสามชั้น คือ หนึ่ง กายธรรมหรือจิตเป็นธาตุรู้ สอง กายนามหรือนามกาย กายทิพย์ อาทิสมานกาย เป็นนามขันธ์ทั้งสี่ สาม กายรูปหรือรูปกาย เป็นกายหยาบกายเนื้อรูปขันธ์ กายนามกับกายรูปรวมกันเป็นขันธ์ห้าหรือรูปนาม กายธรรมหรือจิตเป็นธาตุรู้จะเข้าไปยึดมั่นถือมั่นเอาขันธ์ห้ามาเป็นตัวตน จึงเกิดสังคตธรรมขึ้นมา โดยกายธรรมจะเข้าไปแผ่ครอบคลุมขันธ์ห้าเอาไว้ ขันธ์ห้าจะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตามเหตุปัจจัยที่มาปรุงแต่งขึ้นมา เมื่อเหตุปัจจัยมาปรุงแต่งขันธ์ห้าก็เกิดขึ้นเมื่อเหตุปัจจัยยังอยู่ขันธ์ห้าก็ตั้งอยู่ เมื่อหมดเหตุปัจจัยขันธ์ห้าก็ดับไป กายธรรมที่เข้าไปยึดมั่นถือมั่นขันธ์ห้าเอาไว้ ก็จะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตามขันธ์ห้าด้วย จุดกำเนิดของการเกิดเป็นมนุษย์ในภพชาตินี้ เนื่องจากจุติจิตในภพชาติที่แล้วถูกอวิชชาคือกรรมนิมิตปรุงแต่งได้ปฏิสนธิจิตปฏิสนธิวิญญาณหรือมโนวิญญาณเข้ากับรูปขันธ์ในครรภ์มารดา วิบากปรุงแต่งต่อได้นามรูปขึ้นมา จากนั้นวิญญาณทิฏฐิสี่ก็เข้าไปตั้งอยู่ในขันธ์ทั้งสี่เกิดเป็นสลายตนะ หรืออายตนะภายในหกขึ้นมา วิญญาณทิฏฐิสี่จะเชื่อมต่อกับมโนวิญญาณเพื่อรับส่งข้อมูลสื่อสารกับกายธรรมนั่นเอง ตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดาจนคลอดออกมาเป็นทารก กายธรรมยังอยู่ในสภาวะภวังคจิต ซึ่งเป็นจิตประภัสสรไม่มีการปรุงแต่งจากขันธ์ห้า ส่วนขันธ์ห้าก็ทำงานไปตามเหตุปัจจัยที่มาปรุงแต่งตามปกติของธาตุขันธ์ เมื่อเติบโตขึ้นมากิเลสตัณหาก็จรเข้ามาครอบงำจิต เมื่ออายตนะภายในหกไปกระทบกับอายตนะภายนอกหก วิญญาณหกเกิดขึ้นตามด้วยผัสสะหก กิเลสตัณหาปรุงแต่งจึงได้สร้างเวรสร้างกรรมขึ้นมาสนองตัณหานั้น ทำให้ต้องไปเสวยวิบากกรรมที่ภพสามอีกต่อไป เมื่อเจริญมโนมยิทธิ ถอดจิตถอดกายทิพย์ออกจากกายหยาบ กายธรรมหรือจิตเป็นธาตุรู้ สติสัมปชัญญะจะต้องอยู่กับกายธรรมตลอดเวลา ส่วนกายทิพย์หรือนามขันธ์ทั้งสี่จะติดต่อสื่อสารกับกายธรรมผ่านทางมโนวิญญาณอีกที เมื่อถอดจิตออกมาได้แล้ว วิญญาณที่จิตที่ตั้งอยู่ในรูปก็ดับไป กายธรรมก็จะท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏกับกายทิพย์ตามลำพัง ช่วงเวลานี้เหมาะแก่การเจริญจิตตานุปัสสนา คือการพิจารณาให้เห็นจิตในจิต คือให้เห็นการเกิดขึ้นของวิถีจิต หรือกายทิพย์ในกายธรรม ให้รู้ว่าอย่างไหนคือกายทิพย์ อย่างไหนคือกายธรรม ศึกษาธรรมชาติของวิถีจิตให้ถ่องแท้ ว่าจิตปรุงแต่งเป็นอย่างไร จิตบันเทิงปราโมทย์เป็นอย่างไร จิตตั้งมั่นเป็นสมาธิเป็นอย่างไร โดยให้กายธรรมเป็นผู้รู้ จากนั้นก็ให้กายธรรมปล่อยวางจากกายทิพย์ โดยไม่ยึดมั่นถือมั่นในกายทิพย์ แล้วหลุดพ้นจากกายทิพย์ไปด้วยการดับมโนวิญญาณ